ค่ะ JK โนนะคะ มาพบกับ JK โนได้ในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ดินแปลงสวยอีกแล้วนะคะ ย่านบางบัวทองนนทบุรีนั่นเองนะคะ ที่ดินติดน้ำด้วยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ฝากกดติดตาม JK โนด้วยนะคะ JK โนมีคลิปใหม่ๆดีๆ มาให้ทุกคนได้รับชมในทุกวันเลยนะคะ อัปเดตใหม่ตลอดนะคะ สำหรับที่แปลงนี้นะคะ เป็นที่เงินผ่อนนะคะ ดาว 100,000 บาทนะคะ ยอดที่เหลือก็สามารถผ่อนได้ 36-48 เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ ตารางวาละ 8,000 บาทนะคะ ก็เป็นเงินสดก็ทำสัญญา 100,000 บาทนะคะ ยอดที่เหลือก็จ่ายวันโอนนะคะ หรือว่าใครสนใจก็จะแบ่งจ่ายเป็น 6 เดือนก็ได้นะคะ ถ้าหากทำเป็นเงินสดแบบนี้นะคะ จ่ายแค่ 6 เดือนก็จะอยู่ที่ตารางวาละ 7,500 บาทนะคะ ถ้าหากทำเดือนเยอะนะคะ ผ่อนเดือนเยอะก็จะเป็นตารางวาละ 8,000 บาทนะคะ นี่คือความแตกต่างนะคะ แปลงที่ดินติดถนนคอนกรีตนะคะ บวกเพิ่มตารางวาละ 500 บาทนะคะ ด้านข้างติดทะเลสาบนะคะ เป็นแม่น้ำเนาะ ด้านท้ายก็ติดคลองนะคะ ด้านหน้าติดถนนนะคะ อุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะคะ ติดน้ำเยอะมากๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ น้ำไฟนะคะ ก็อยู่หน้าแปลงเลยนะคะ หน้าโครงการนะคะ มีแปลงย่อยแปลงอื่นๆอีกนะคะ ขยายเขตเข้าไปที่ตนเองได้เลยนะคะ ที่ดินถมแล้วนะคะ 50 เซนติเมตรนะคะ สถานที่ใกล้เคียงแปลงคลองราษฎร์นิยมแปลง นี้นะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับวัดนะคะ วัดราษฎร์นิยมประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะ เซเว่น 2 กิโลเมตรนะคะ วัดหน้าไม้ 6.7 กิโลเมตรนะคะ วัดเจดีย์หอยนะคะ 9.6 กิโลเมตร อบต.ราษฎร์นิยมนะคะ 2.4 กิโลเมตรนะคะ โรงเรียนนะคะ แล้วก็จะมีวิทยาลัย มหาวิทยาลัยนะคะ สถานีอนามัย โรงพยาบาล สถานีตำรวจ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ไม่ไกลนะคะ ถ้าเดินทางไปจากเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะคะ ก็จะอยู่ห่างจากที่ดินแปลงนี้ประมาณ 28 กิโลเมตรนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ นัดชมพื้นที่จริงได้เลยนะคะ เบอร์โทรผู้ขายและไลน์นะคะ ใส่ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ถ้าหาไม่เจอให้กดชื่อคลิปนะคะ จะมีรายละเอียดพร้อมเบอร์โทรและไลน์นะคะ เด้งขึ้นมานะคะ ให้คุณได้สามารถติดต่อผู้ขายได้โดยตรงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ในคลิปหน้า JK โนจะหาที่ดินสวยๆมาลงให้ทุกท่านได้รับชมกันใหม่นะคะ คลิปนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ